สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวันสามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาชมละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะทางด้านช่องสามค่ะก็เป็นละครเรื่องหมอหลวงค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสี่ และ สิบห้า ได้เรตติ้ง สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดห้า ค่ะส่วนทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเป็นละครเรื่องรักร้ายก็ออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดหก เท่ากันทั้งสองตอนเลยค่ะ สำหรับละครเรื่องรักร้ายก็จะจบในคืนนี้แล้วนะคะและส่วนละครชุดใหม่ที่เตรียมออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องต้นร้ายปลายรักค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแฟนละครช่องวันสามสิบเอ็ดก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ สำหรับทางช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องกล้าผาเหล็กนะคะสำหรับตอนที่ห้าและหกได้เรตติ้ง สามจุดเก้า เท่ากันทั้งสองตอนค่ะและในส่วนละครทางช่องสามก็เป็นละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดหนึ่ง และก็ สองจุดศูนย์ ค่ะในส่วนทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องรักนี้ต้องเจียระไนค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่เจ็ดและแปดได้เรตติ้ง สองจุดศูนย์ และ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องเภตรานฤมิตรนะคะโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนจบค่ะปิดเรตติ้งไปที่ ห้าจุดหก นะคะและสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็เป็นละครรีรันเรื่องวงเวียนหัวใจค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้แฟนละครช่องเจ็ดก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่องสามค่ะเป็นละครเรื่องชายแพศยานะคะสำหรับตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม ได้เรตติ้ง สองจุดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนที่ สิบสาม นะคะจะมี สอง ช่วงค่ะโดยช่วงแรกได้เรตติ้ง สองจุดสี่ และช่วงที่สองได้เรตติ้ง สองจุดสอง ค่ะและสำหรับละครเรื่องถัดไปที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครแนวพีเรียดเรื่องเรือนทาสค่ะโดยจะเริ่มออกอากาศตอนแรกคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ค่ะแล้วก็เป็นตอนจบด้วยนะคะโดยได้เรตติ้งสูงสุดที่ สี่จุดเจ็ด ในตอนที่ ยี่สิบเก้า หรือเป็นตอนก่อนจบนั่นเองค่ะในส่วนทางช่องสามค่ะเป็นละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดสาม ในตอนที่ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบสี่ ค่ะและละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องรักสุดใจยัยตัวแสบค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกนะคะเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และทางช่องวัน สาม มสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นละครเรื่องตำย่าบอกค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง โดยได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดศูนย์ ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ และละครเรื่องใหม่ที่จะนำมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดเก้า ในตอนที่ห้าแล้วก็หกค่ะ อันดับที่สองค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องหมอหลวง ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดห้า ในตอนที่ สิบห้า ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องเภตรานฤมิตรค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดหก ในตอนที่ สิบเจ็ด หรือเป็นตอนจบนั่นเองค่ะ และสรุปก็คือละครเรื่องเภตรานฤมิตรนะคะ จะอยู่อันดับที่หนึ่งมาทั้งหมด สอง สัปดาห์ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องตำย่าบอกค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดศูนย์ ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ อันดับที่สองค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะ ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดหนึ่ง ในตอนที่ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบสี่ ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ในตอนที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ และสำหรับละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันนะคะ ก็อยู่อันดับที่หนึ่งมาทั้งหมด สี่ สัปดาห์ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ